<laughs> ขี้อายเราต้องเรียกเขาสักหน่อยแล้วล่ะ นี่ไง <laughs> เหมือนได้ยินเสียงแล้วไมโล อยู่ไหน โอ้โหโอ้โหเนี่ย นั่งเหงาเหงา คละเคล้าไปด้วยเสียงจิ้งหรีด เฮ้ยแล้วตากล้องเอาแผนกล้องไปหน่อยดิเฮ้ยโอ้โหจับหน้าผมหน่อย dolly ไป dolly ไป เขาให้จับนะไม่ได้มา dolly โอ้โห เลิกจ้างซะดีมั้ยเนี่ยฮะ เอายังอีกเอา ดูมันดูมัน ดูมัน หน้าสูมหน้าเข้าใจไหมล็อกหน้าล็อกหน้าไกลแล้วไกลแล้วอีกนิดอีกนิด เร็วเร็วเร็วโอ้จะได้เข้าเรื่องสักทีเฮ้ยโอ้โห ไปซูมท้ายทอยหา เนาะซูมออกอีกโอ้ ซูมเข้าไปไกลๆอ่ะอยากเห็นหน้าไงให้คุณผู้ชมเห็นหน้าหน่อยกระใจป้า โอ้ หยุดเลยหยุดเลย รอตากล้องคงไม่ได้เห็นหน้าผมพอดี กราบสวัสดีมิตรแฟนเกมทุกคนและคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้เราก็กลับมาอยู่กันในเกม Red Dead Redemption 2 ออนไลน์ มาต่อกันให้เสร็จสักทีนะวันนี้เนี่ยก็ทำตามสัญญาในคลิปที่แล้วเลยนะครับแล้วก็นานผ่านมานานมากแล้วด้วย นั่นก็คือเราจะไปล่าสัตว์กันนั่นเองนะครับผมแต่งตัวมาพร้อมแล้ว คราวนี้ก็รอแค่เช้าอย่างเดียวเลยนะครับผมนี่พระอาทิตย์ก็ใกล้จะขึ้นแล้วด้วย มา ใบให้กันแล้วกันนะครับสำหรับการออกไปล่าสัตว์วันนี้เนี่ยเราจะไปตามล่า3นักล่าสุดโหดนะครับ ถ้าอย่างนั้นไปเตรียมตัวกันสักหน่อยแล้วกันนะครับลุกเลยเฮ้ย โอ้ยล้างหน้าล้างตาให้สดชื่นกันก่อนเลยละกันสักหน่อยเนี่ย ให้มันชุ่มฉ่ำให้มันกระชุ่มกระชวยสวัสดีไมโลลูกตื่นแล้ว มาพ่อขอรูปหน่อยนะวันนี้เดี๋ยวพ่อจะไปล่าตัวที่มันอันตรายอันตรายให้พี่ๆเขาดูหน่อย ไป โอเคพระอาทิตย์ขึ้นอย่างนี้ก็เตรียมพร้อมกันได้เลยมา ไมโล นี่ดูบรรยากาศนะยามเช้าเป็นอย่างนี้นะครับเหมาะแก่การออกล่ามากจริงๆนะครับ ไปถ้าอย่างนั้นไปลุยกันเลยครับ ลุยกันเลยไมโล เฮ้ยโอ้โหเหมือนเราจะมาถึงแล้วล่ะนะ <laughs> เบรกเลยเบรกเลยไมโล นี่สถานที่แบบนี้แหละเจ้าตัวนั้นมันชอบเลยแหละครับ <laughs> บอกก่อนนะสำหรับการล่าเนี่ยก็จะมีการล่าหลายประเภทเลยนะทั้งล่าเพื่อความสนุกเนี่ยหรือว่าล่าเพื่อเอามันไปขายหรือแม้แต่ล่าเพื่อเก็บตัวอย่าง ส่วนตัวผมวันนี้ก็จะมาล่าเพื่อเก็บตัวอย่างนะส่วนตัวอย่างเนี่ยก็จะเอาไปขายเหมือนกันนั่นแหละ <laughs> สุดท้ายก็ไม่พ้นการขายอยู่ดี อุ้ยโอ้โห โทษทีไม่รู้ รอพ่ออยู่ตรงนี้แล้วกันนะลูก มาดูกันสักหน่อยสิว่าพวกมันจะอยู่กันที่นี่หรือเปล่านะ ก็ต้องดูตามแนวชายฝั่งนี้ไปเรื่อยๆนะเอ๊ะมันหายไปไหนกันหมดล่ะเนี่ยโอ้โห เงียบกริบเลย ถ้าอย่างนั้นต้องลงไปในน้ำกันสักหน่อยนะแม้ว่าจะไม่ใช่เรื่องที่ดีเท่าไหร่นะสำหรับการมาหาเจ้าพวกนี้ แต่ต้องบอกว่าผมเนี่ยเป็นเพื่อนกับมันมานาน เราสนิทกันอยู่แล้วนะโซนนี้เหมือนจะไม่มีเลยแฮะ สงสัยจะไปปาร์ตี้กันนะครับ เดี๋ยวไปดูอีกโซนหนึ่งแล้วกัน ไป โอ้ว้าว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  นี่สัมผัสได้ว่ามันอยู่แถวนี้นะครับ ได้ยินไหมได้ยินไหม นี่แหละคือเสียงเรียกของมันเลยล่ะ โอ้โห นั่นหรือเปล่าผุดผุดโผล่โผล่อยู่นั่นหรือเปล่า นั่นไง โอ้โห นั่นเจ้าโกโก้นะส่วนนั้นก็ เจ้าโกโก้เหมือนกัน นู่นก็โกโก้เหมือนกัน เอ้ามาแล้วมาแล้วหายไปแล้ว มาเร็วมาเร็วมาเร็ว เอ้ยมาทักทายคุณผู้ชมกันหน่อย จริงๆแล้วไอ้เจ้าโกโก้เนี่ยเป็นคนขี้อายนะครับ <laughs> ขี้อายเนี่ยเราต้องเรียกเขาสักหน่อยแล้วล่ะนี่ไง <laughs> โกโก้โอ้โห เม็ดเดียวหายไปเลยเหรอมาเร็วมาทักทายคุณผู้ชมหน่อย โถเอ้ย นู่นนู่นนู่นไปนู่นแล้วเหรอ โอ้โห นี่ โกโก้โกโก้ โกโก้ ทักทายคุณผู้ชมหน่อยมาเร็ว โอ้โหขี้อายกันทุกตัวเลยหรือไงเนี่ยฮะ มาหน่อยมาหน่อยเร็วๆคุณผู้ชมเขาอยากเห็นแล้วเนี่ย โอ้ดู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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปไหนแล้ว โอ้โห ไม่โชว์ตัวเลย เดี๋ยวลองกลับมาโซนนี้ดูบ้างนะ หวังว่าจะเจอที่โนไอ้ นี่ไง โอ้โหอยู่ใกล้เต็นท์ซะด้วยโอ้โหน้องโกโก้อาบแดดอะไรตรงนี้ละจ้า หืมหืมหืมไม่ต้องวิ่งไม่ต้องวิ่งไม่ต้องวิ่งหรอกหนีพี่ไม่รอดหรอกน้อง บอกแล้วเจ้าหนูนี่มันขี้อายนะครับ <laughs> โอ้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 ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ โอ้โหล่วงแล้ว <laughs> อุ้ยดูลายนี่สิสวยสดงดงามนะครับ <laughs> สุดยอดเลยนะน้องโกโก้ โอ้โห ขอตัวอย่างหน่อยนะจ๊ะ เรียบร้อยได้ตัวอย่างน้องโกโก้มา โอ้โหดู โอ้โหสันหลังกระทบกับแสงแดดนะครับ สุดยอดเลยนะ แม่ เดี๋ยวโชว์ตัวนิดนึง <laughs> ขอโชว์ตัวให้คุณผู้ชมเชยชมนิดนึงนะครับ <laughs> เจอ คุณผู้ชมเชยชมนะครับเดี๋ยว อย่านอนอย่างนี้สิโอ้อายเขาปะโถเอ้ย โกโก้โอ้โหดูนอนดีนะโอ้โหโกโก้นอนดีๆลูกนอนดีๆ <laughs> ต้องท่าอย่างนี้สิ นี่ มุมนี้ละเขาเท่เหมือนกันนะ <laughs> สุดยอดนะครับ ดู <laughs> นี่แหละครับสัตว์ตัวแรกของเราเนี่ยครับน้องโกโก้ <laughs> ดูสิน่ารักจะตาย สนใจเอาไปเลี้ยงไหมครับ <laughs> ไปถ้าอย่างนั้นไปล่าตัวที่สองกันเลยดีกว่า ไป ออกล่าตัวที่สองกันเลย ไปไหนแล้ว <laughs> ลงน้ำเฉย <laughs> เฮ้ยเจออะไร โอ้ยไข่ อ๋อได้ไข่น้อง <laughs> ได้ไข่น้องโกโก้ โอ้ดีดีดี <laughs> ไปกันต่อเลย และโอ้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  เหมือนมีตัวอะไรนั่นไงเจอแล้ว <laughs> เฮ้ยไม่คิดว่าจะได้เจอเป็นตัวที่สองนะไปไหนแล้ว <laughs> มานี่เลยเจ้านี้ผมจะเรียกมันว่าชาเย็นนะ เจ้าชาเย็น ไปไหนแล้ววะ เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอ้ยโอ้ยไมโลไมโลอย่าทิ้งพ่อลูกโอ้โห ไอ้หนูไม่ได้เจอกันหลายปีเลยนะเฮ้ย ใจเย็น โอ้โห คนรู้จักทักกันแรงเลยครับ <laughs> ไปไหนแล้วล่ะ อย่า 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 ใจเย็น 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 เรียบร้อย <laughs> โอ้โห เจ้านี้ถือว่าหายากที่สุดในบรรดา3ตัวแล้วนะ แต่เราก็ได้เจอมันก่อนเลย โอ้โห ดูสิน้องชาเย็น แต่ตัวสีขาวอย่างนี้น้องนมสดแล้วกัน <laughs> มา ขอตัวอย่างหน่อยนะลูกนะ สุดยอด ดูความสวยงามนี่สิ โอ้โห เรือนร่างที่เต็มไปด้วยกล้ามเนื้อนะ สุดยอด โอ้ย น่ายินดีมากๆนะสำหรับการเจอเป็นตัวที่2เลย <laughs> ตอนแรกคิดว่าจะหามันยากที่สุดแล้ว แต่ดันมาอยู่ในที่แบบนี้นะครับ <laughs> ไป ถ้าอย่างนั้นไปลุยกันต่อเลย กับเจ้าตัวสุดท้ายนะครับ ไป คราวนี้เราก็ต้องมุ่งหน้าเข้าป่ากันเต็มพิกัดเลยนะ ไปกันเลย หามา1วันแล้วยังไม่เจอเลย ขอเจอหน่อยเถอะนะ เฮ้ ไปอยู่ไหนเนาะ โอ้ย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 เหมือนได้ยินเสียง เหมือนได้ยินเสียงแล้วไมโล อยู่ไหน โอ้โห โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใจเย็น ใจเย็นทำไมใจอย่างนั้นล่ะเฮ้ย โอ้โห ไปกินอะไรมา โอ้โห เจ้าปุกปุย เดี๋ยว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  ไปกินอะไรมา ไปกินอะไรมา ใจเย็น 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 เอ้ย อย่าไปขวาง อย่าไปขวาง ลุง ออกมา อย่าไปขวาง โอ้โอ้โอ้ ลูกหมด ลูกหมด ใจเย็น ใจเย็น ปกปุย ปกปุย ใจเย็น ปกปุย คุยกันก่อน อ่อนล้าใช่ไหม อ้าว โดนดิ <laughs> เฮ้ย สมการรอคอยละน้องหนูเอ๋ย ไปไหน ไปไหน เอา ล่วงแล้ว <laughs> โอ้โห ตัวโตขึ้นเยอะเลยนะเนี่ย โอ้โห ดูนี่สิครับ โอ้โห ขอเลยละกันตัวอย่าง โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มือจุ่ม <laughs> อ้าว ให้คุณผู้ชมได้เชยชมกันสักหน่อยนะ นี่เจ้าปกปุย <laughs> ดูสิครับแหม กล้ามเนื้อทุกสัดส่วน ขนนุ่มนิ่ม น่ากอดมากๆนะ แต่ใครกอดก็กอดนะ ผมไม่กอด นี่ถ้าลงจากไมโลแล้วผมล่วงไปแล้วล่ะ <laughs> ปุกปุยคงคาบผมไปเป็นมือค่ำแน่นอนเลยครับ <laughs> โอเค ไป ถ้าอย่างนั้น วันนี้ถือว่าบรรลุเป้าหมายของเราแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหไมโล <laughs> กลัวอะไรล่ะลูก น่ายู่เลยนะครับ <laughs> ไมโลไม่รู้ว่าจะกลัวอะไรนะครับ เอ้ยเจ้าปุกปุยหลับไปแล้ว <laughs> ถอดผ้าเอาก่อนหายใจไม่ออกเนี่ย เอาฝนตกซะแล้วนะครับโอ้โห เปียกหมดแน่ๆไม่เป็นไรปิดกันตรงนี้เลยละกันนะครับ มา วันนี้ก็ถือว่าได้มันกันอย่างแน่นอนนะครับจริงๆน้องชายเย็นเนี่ยควรจะเป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับแต่ไปดันเจอซะก่อนอย่างนั้น ก็หวานเจี๊ยบสิครับ <laughs> ส่วนใครที่อยากจะมาตามล่านะก็ลองดูได้เลยนะครับสำหรับการล่าเจ้า3ตัวนี้นะ ตัวแรกหาไม่ยากนะครับตัวที่2เนี่ยก็ยากสุดๆนะครับส่วนเจ้าสุดท้ายเนี่ยเจ้าปกปุยเนี่ยก็ถือว่ายากระดับหนึ่งนะ มาสนุกสนานกันได้นะครับแต่ก็ระวังด้วยละกันนะครับ เราโอ้ยโอ้โหฟ้าผ่า โอ้โห <laughs> ได้โอกาสพอดีนะคลิปวันนี้ก็ประมาณนี้เลยนะครับชื่นชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากผม RKLUX นะครับส่วนคลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรต่อก็กดติดตามไว้ได้เลยนะครับ คลิปนี้ก็ผมต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ เย้ เอาไปไปไปไมโลกลับบ้านลูก <laughs> โอ้ยโอ้ย เอา <laughs>